คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ชายคัมแบ็คของเรากันอีกเหมือนเดิมคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับผมหรือสาวถ้ำสามเบ้ของเรานั่นเองนะเทเซอร์เฟสตัวร้าย หรือใครเขาบอกว่าสาวนาเกลือ กับทุนสามร้อยบาทวันนี้ขออนุญาตเริ่ม bet ไปที่หนึ่งบาทก่อนเลยคุณผู้ชมนะก็เอาใจสายทุนน้อยกันอีกเหมือนเดิมคุณผู้ชมเอ้ย let's go กันเลยแล้วใส่โบเข้าไปด้วยก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไอ้ชายคัมแบ็คไว้ด้วยคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องไอ้ชายคัมแบ็คสองแล้วก็ไอ้ชายคัมแบ็คสามด้วยนะจ๊ะเออไหลมางามๆสวยเปิดไฟสวยๆลูก กลับมาจัดอีกสักหน่อยคุณผู้ชม จะได้รู้มือกันหน่อยวะ ห่างหายไปนานปึ๊บ แล้ว ไหลอยู่ที่เขียวแล้วเป็นม่วงเออแล้วเป็นเขียวคุณผู้ชมเหลือเชื่อจริงว่ะ เอาหน่อยลูก เออไหลไปน้ำเงินมาโอ้โหน้ำเงินเข้าผิดแถวไปหน่อยแต่น้ำเงินแถวสามขอได้ไหมขอไว้ได้ไว้เอ้ยสวยไหลอยู่มีไว้แล้ว โอเคยังคอมโบความจอย อุ้ยตอน bet ตอน bet เยอะๆขอมาอย่างนี้นะเพื่อนนะ ตอน bet เยอะๆขอมาอย่างนี้นะลูกรักนะ เออขอเถอะวะ <laughs> ไปกันต่อคุณผู้ชม เออเอาหน้าไปตรงไหนเดี๋ยวคุณผู้ชม เกะกะปะ ไม่หรอกไม่หรอกมั้ง ไป ปึ๊บเทมาสวยๆ ไหลไหมไหลที่สิบ แล้ว โอเคขออนุญาตไปต่อเฮ้ยเดี๋ยวแถวสองหน่อยอืมมางามๆแล้วได้วายมาสวยๆแล้ว ไหลอยู่เพราะมีวาย อืมสวยมาก ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคุณผู้ชมนะคอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้นะจ๊ะเอ้ย ขอสวยๆหน่อยเออแล้ว ไหลอยู่ โอ้โห เออย่างนี้แถวสองมันจะไปต่อยังไงล่ะเพื่อน ขออนุญาตชิมขออนุญาตชิมขออนุญาตชิมอืมไหลงามๆ ไหลงามๆเออแล้ว โอ้ โอเคไว้เหมือนโกหก <laughs> ก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปนะคุณผู้ชมนะสำหรับคนทุนน้อยอย่างเรานะจ๊ะสำหรับสายทุนน้อยนั่นแหละคุณผู้ชมเออไป สองบาทไม่ต้องวู่วามคุณผู้ชมเช็คไปเรื่อยๆ ปั๊บมาม่วงแล้วเขียวไงเขียวแถวแรกไม่เข้าโอ้โหถ้าเข้านี่ เทกันคลืนคลืน โอ้โห มันแตกดีนะคุณผู้ชมแต่มันมีแต่ตัวถูกกับส่วนมากอะตัวแพงมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่วะ ดูดิ โอ้ยสาวนาเกลือว่ายังไงวันนี้ เอออกสวยๆแล้วเป็นเคสิโอ้แล้วเป็นเขียวโอ้ยังไหลอยู่ที่เขียวแล้วขอเคแถวแรก เคแถวแรกโอ้โหแล้วเคแถวสามไปแล้ว เคแถวแรกเพื่อน เคแถวแรกเฮ้ย ลงสวยสวยดอกนี้คุณผู้ชมแล้วไหล โอเค โอเคโอเคโอเค สี่ร้อยสี่ศูนย์สี่ ถือว่าเปิดมาดีนะคุณผู้ชมนะ แต่ไม่รู้ว่าหลังๆมันจะดีอย่างนี้หรือเปล่าหรือมันจะแหก โอเคไหลสวยมาก เออไหลสวยมาก โอ้ย อย่าเจ๊งนะขอละ <laughs> เปิดมาสวยขนาดนี้ รายจ่ายงามๆคุณผู้ชมน้ำเงินแถวแรกมาเพื่อน น้ำเงินแถวแรกมาคือจบคือจบแค่นั้นแหละคือจบแล้วไหลไหมไหลที่เขียวต่อดิ เดี๋ยวแถวสองอือหือ ไม่เข้าไม่เป็นไรจัดไปห้าร้อยบาท <laughs> ไปกันเถอะ วิไหลมางามๆ โอเคโอเคเพื่อนโอเค ปั๊บ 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 ปั๊บโอ้โห จ่ายแล้วว่าสะบัดเลยคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเบ็ดสองบาทโอเคบวกถือว่าบวกพอดี ถือว่าเริ่มเริ่มต้นได้ดี ปั๊บ มามาเลยทีเกมตัวร้าย ตัวร้ายสายสิญลูกรักจัดให้พ่อหน่อยจัดให้ป๊าป๊าหน่อยลูกปั๊บปั๊บปั๊บป๊า มาแล้วไม่รู้จะบวกหรือเปล่า ไอ้หนุ่มเฮ้ยเออ เป็นเอสวยแล้วมีวายดอกนี้แล้วไหลอุ้ยขอมาเลยขอมาเลยเพื่อนขอมาเต็มแน่นเลยแล้วไหลไหม ไหลอยู่มองแถวแรกมาเลย โอ้ยเข้าแถวสองคุณผู้ชมเฉียดไปนิดเดียว อ่ะแล้วคูณสิบแล้วนะถ้าเป็นเล่นไปแล้วคูณสิบสองขยับเข้ามา โอ้ยเบียดสองบาทก็ตึงอยู่นะเพื่อนนะ โอ้โหจ่ายยากข้างในจ่ายยาก ไม่คอมโบเลยแต่ก็ถือว่าแตกอยู่อะ แตกกับตัวถูกเลยเพื่อน แตกน้อยอะ อ่ะแล้วว่าวเลยทีนี้ลืมลืมไปเลยว่าแตกยังไง อ้าวเรื่อง <laughs> อ้าวเรื่อง สิบเจ็ดบาทโอเคเข้าไปเช็ค เดี๋ยวเจอกันท้ายเกมนะเดี๋ยวซื้อเข้าไปยัดให้เพื่อน เดี๋ยวรู้มือเลยอะ ปั๊บอุ้ยถูกกว่าเพลงคุณผู้ชม แต่มาตอนคูณสองนั่นแหละเอ้ยแล้วโอ้โหไหลไปคูณสี่มา โอเค ปั๊บปั๊บ ไปหน่อยเพื่อนเออเคแถวสองมองแถวแรกโอ้แล้วพวกจ่ายเคทุกตัวเลยแถวแรกเหลือเชื่อจริงว่ะ แต่ยังไม่ใช่สาวนาเกลือได้วันนี้อาจจะยังคุณผู้ชมอาจจะยังนะ <laughs> ขออนุญาตชิม ขออนุญาตไหลได้ไหมอ๋อไม่ได้ หรืออะไรอ่ะ ไหลยากจังวะคุณผู้ชม เอาหน่อยดิ เออน้ำเงินน้ำเงินรอเลย น้ำเงินรอเลยงามงามแล้วไหลไหม ไหลไหมไหลที่เคสวยๆแล้ว อุ้ย เปิดได้สวย ถือว่าเปิดสามสิบหมุนได้ดี ปั๊บ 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 ปั๊บหรืออะไร ว้าวว้าวสะบัดเลยเพื่อน แล้ว อุ้ย เอาหน่อย โอเค ห้าสิบบาท <laughs> ของแท้ว่ะ อุ้ย แล้วยังไง น้ำเงินอีกแล้วครับท่านแล้วไหลไหม อุ้ยไหลลื่นวันนี้คุณผู้ชมไหลลื่นไหลลื่น โอเคแล้ว แล้วพวกจ่ายมาแบบ โอ้แถวละสีอะ <laughs> มันจะไปต่อไงเลยเพื่อน โอ้ตามสเต็ป จ่ายแล้วเด็ก <laughs> เด็กกูยับเลย เดี๋ยวเชื่อ ก็ขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะคุณผู้ชมนะ อารมณ์เกมครับอารมณ์เกมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดเครียดเองเออ อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสเอ้ย นั่นไงล่ะเพลิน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 ไปเลยที่ทองดอกนี้ร้อยสี่สิบสี่แล้วไหลไหม หวานเจี๊ยบโอเคโอเคคอมโบคอมจอยอยู่ข้างนอกแต่ข้างในไม่ค่อยสุดนะ แอบเหลี่ยมอยู่นะ โอ้ยแล้วเครอเลยแถวแรกมาแน่มาแน่แม่จ๋าแล้วมีไม้ดอกนี้ โอ้ยเหมือนตาเห็นเหมือนตาเห็น เออสี่สิบเจ็ดบาทแตกเยอะนะคุณผู้ชมแต่มันเป็นตัวถูก ก็ธรรมดาแหละ ให้น้อยหน่อยเบ็ดเราก็น้อยด้วยดิ โอเคอ่าเต็มคาราเบลแล้ววายดอกนี้คอมโบคอมจอยไปสวย ไปอีกโอเค ยังได้อยู่เพื่อนเออ เก้าสิบบาท พอได้ค่าเบียร์เว้ย <laughs> ไปกันต่อ Let's go ยังไง ยังไงตีเกมตัวร้าย ปั๊บสวยสวยแล้วไหลไหม เอาหน่อยปึ๊บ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  เออ ก็ยังดีที่แตกมาร้อยนึงอะคุณผู้ชม ก็ยังดีว่ะเพื่อน อะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคุณผู้ชมนะถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับนะจ๊ะเออ ฝากกดคนละ sub คนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับ ปึ๊บแล้ว free game ตัวร้ายไง แล้ว free game ตัวร้ายมันมาแล้วไง มันมาถึงที่แล้วไง โอเค ขออนุญาตก็ไปชิมข้างใน ขออนุญาตชิม let's go ปั๊บ งามงาม ปึ๊บงามงาม ก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะคุณผู้ชมนะคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ครับผมนะเดี๋ยวแอดเข้าไปตอบนะครับผมนะ อืมคอมเมนต์ดีแอดก็ตอบดีเด้อคอมเมนต์ปากแซบแอดขออนุญาตเลย <laughs> ขออนุญาตเต็มเหนียวเลย หรือใครมีอะไรสงสัยส่วนตัวก็ทักเพจ Facebook ได้นะครับผมเพจก็อยู่หน้าช่องคุณผู้ชม กดเข้าไปได้นะครับ ลุย โอเคยักษ์แดงออกงามๆแล้วโอ้แล้วไม่ไหลว่ะเพื่อน เพลินๆเพลินๆวันนี้ สามร้อยเรา สามร้อยได้น้อยจัง โอ้ข้างในไม่สุดแอบกักนะ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเจ็ดห้าบาทนะเพื่อนนะ เจ็ดห้าบาทนะเพื่อนนะ ปึ๊บสวยมา แล้ว โอเคไหลอยู่ที่เจแล้วยังไงต่อ ไปที่เขียวต่อ เขียวเสียวสุดๆแล้วไหลที่ชมพูต่อแล้วยังไง คอมโบ คอมใจ อีกหนึ่งพัน มาเลยไหลเป็นขี้เลยวันนี้ <laughs> เอ้ยไหลเป็นน้ำเลยเพื่อน ลูกรักลูกรักเอ้า เอาไม่จริง โอ้โหจ่ายกูมาเพื่อแดก ปึ๊บ เอพอได้ยิ้มกรุบสิบหกบาทเฮ้ย เหลืออะไร แต่มันไม่ดูดขนาดนั้น ปั๊บ โอ้โห ไวเหมือนโกหก ไปกันต่อ ปั๊บ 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 โอ้ยคิวเต็มหน้าคุณผู้ชมแล้วไหลไหมเพื่อน โอ้โหถ้าไม่มีวายนี่แย่ไอ้ชายแย่นะถ้าไม่มีวายนะ ปั๊บ แล้วปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค เขียวออกสวยแล้วเป็นวายดอกนี้เจไหลต่องามงามแล้วคิวแถวแรกเข้าหรือเปล่า ไม่เข้า เจ็ดสิบบาทนะเพื่อนนะ ปั๊บเทมา แล้ว โอ้ยยังได้ที่ทองอยู่คุณผู้ชม โอ้ยมาดิมาดิมาดิน้ำเงินไหมน้ำเงินเลยไหม อย่าฮะ <laughs> อาจจะยังนะ <laughs> เอ้ยเหมือนจะมาแต่ก็ไม่มาดิปึ๊บ แล้ว ยังไงโอ้โห เอาแล้วไงเอาแล้วไง เบ็ดเริ่มหนักเริ่มไม่จ่ายแล้วไง เบ็ดเริ่มเยอะเริ่มแย่คุณผู้ชม เออไหลน้อยเอาน้อยเออแล้ว เทออกเต็มหน้าอีกหนึ่งดอกคุณผู้ชมเอาดิอีกสองพันแปดเอาดิ เอาดิ ยังไปได้อีกลูกเขียวมาสวยๆเออเคมาแถวแรกสิบมาแถวสามยังได้ที่สิบอยู่เพราะมีวายแล้วไปต่อที่เคไหมเคออกด้วยแล้วเขียวแถวแรกมาเลยมาเลยโอ้โหดอกนี้ซัดไปที่สามพัน สวยมากคุณผู้ชมวันนี้ ถึงจะแอบเค็มอยู่นิดนึงอ่ะเพราะมันแตกแต่ตัวถูกแต่มันก็มีแบบตัวแพงมามาแจมบ้างอ่ะนะเพื่อนนะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะนะ อุ้ยทุนสามร้อยมาเจ็ดพันแล้ว มันควรเลือกแต่สามพันแล้วเปล่า <laughs> ไปกันเถอะ จะจบที่เท่าไหร่คุณผู้ชมมาลุ้นกันวันนี้ หรือเราจะ all in กันไปเลยว่าเพื่อนท้ายเกม นี่มีเกมตัวร้ายนี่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  ลองดูเลยไหม <laughs> แล้วมาห้าตัวเอาดิเอาดิมันจะแตกเท่าไหร่วะ อยากรู้เหมือนกันข้างในมันจะสุดหรือเปล่าหรือเราต้องซื้อเข้าไปเนี่ย ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ยังไง ยังไง โอ้ยเพื่อน สิบบาทเด้อได้มาห้าสิบก็บ่ไหวเด้อเพื่อนเด้อ ปึ๊บ แล้ว โอ้เหลือเชื่อ หรืออะไรอ่ะ เกิดเขียวมาสวยๆด้วยเว้ยแล้วสิบมาแถวสามมึงก็ยังไม่ให้อีกเลย อุ้ยข้างในไม่ค่อยสุดอ่ะดิ จะออินดีไหมวะเนี่ย เดี๋ยวรู้มือ เดี๋ยวรู้มือ เอาสุดไม่เอาทรงอยู่แล้วเราอะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห scatter ห้าตัวบวกมาสามร้อยคุณผู้ชมแต่ก็โอเคแหละแต่มันก็ฟรีแหละมันก็ไม่ได้แย่หรอกแต่มันก็ควรจะได้เยอะกว่านี้หน่อยอ่ะเออ เหมือนเข้ามาหยอกอ่ะ จริงจังอ่ะ โอ้ สาวถ้ำเธอไม่หลอกให้รักแล้วเธอก็ไปตีไงข้างนอกสุดกว่าเยอะ สุดกว่าเยอะคอมโบคอมจอยแล้ว โอเคไรยู แดงแถวแรกมาเลยเออถ้าไม่มีวายนะแดงแถวแรก ยังไม่เข้ายักษ์แดงแถวแรกอีกเหรอวะ เอาละเกลือ ลุย ปั๊บ ปั๊บเออ ไวเหมือนโกหกขออนุญาตอีกสักสามสิบหมุนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาออินกัน เออ ให้มันรู้ๆกันไปเลย เรามาซื้อกัน ว่ามันจะแหกหรือเปล่าวันนี้ ถ้ารวยก็ให้รวยไปเลยอ่ะเพื่อน ถ้าแหกก็แหกแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> แต่ก็เสียดายว่ะเออ กว่าจะบวกอ่ะ เออสวยๆหน่อย แล้วโอ้ยเต็มหน้าอีกหนึ่งดอกคุณผู้ชมไหลไหมไหลลื่นหน่อยไหลลื่นไหลลื่น โอเค ดอกนี้เก้าพัน มาดิ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหจ่ายปุ๊บแดกปั๊บ อัตโนมัติจริงๆ <laughs> เหลือเชื่อว่ะเพื่อน คือ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะคุณผู้ชมนะ เออ หรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะคุณผู้ชมถ้าใครมีสูตรดีสูตรเด็ดอ่ะเออ bet เท่าไหร่ใส่โบไหมไม่ใส่โบอ่ะแอดยัดโบอย่างเดียวเพื่อความรวดเร็ว มันต้อง flow ดิวะเราอ่ะปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บมันต้อง flow แบบนี้ flow แบบนี้กูไม่เอาเฮ้ย สาวถ้ำเฮ้ย เออ ไม่ใช่ flow แบบนี้เพื่อน โอ้โห ปั๊บ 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 ไหลโอ้แล้วน้ำเงินทุกตัวแถวสองกูเหลือเชื่อแต่ยังไปต่อได้เอ้ากูก็เหลือเชื่ออีกแหละเอ้า <laughs> แม่งไปต่อที่เอเพื่อน กูเหลือเชื่อว่ะมันไปได้ไงวะเมื่อกี้ โอเคบอกอีกห้าร้อยอ่าผมหมุนสุดท้าย ไปไป ไป ไป ไปเลย ไปหลายบาทเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อน โอเค เรามาดูกันดีกว่าเพื่อนถึงช่วงตื่นเต้นของเราแล้ววะ เอาสุดไม่เอาทรงทุนน้อยร้อยเปอร์ คอนเซปต์เรา ซื้อเบ็ดร้อยซื้อที่เท่าไหร่ห้าพันมันน้อยไป ซื้อสักหมื่นนะคุณผู้ชมนะก็ยังเหลืออยู่หมื่นสามโอเคไว้ทำทุนต่อพรุ่งนี้ โอเคซื้อหนึ่งหมื่นนะคุณผู้ชมนะขออนุญาต ซื้อที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับออินได้แล้วเลิกไม่ได้ก็เลิกคุณผู้ชมไม้นี้ Let's go มาลุ้นกัน เพราะว่าเข้าฟรีมันไม่ค่อยจ่ายคุณผู้ชมก็เลยลองซื้อเข้ามาดู กะรวยแหละ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเออ มาดิเปลี่ยนเกมไปหรือเปล่าซื้อมาหมื่นหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ ขอไปที่สวยไปที่สวยออกที่แถวแรกงามๆแล้ว เปิดมาดีถือว่าเปิดมาดีคุยกันรู้เรื่องหน่อย อ้าว เอาว่าอ่ายังได้อยู่แล้ว โอ้มันไปยังไงวะนะ เพื่อน หมื่นหนึ่งคือทุนนะ หมื่นหนึ่งคือทุนนะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้กูกูจะหลุด โอ้แล้วไม่เป็นสิบวะเฮ้ย คุณผู้ชมหมุนสุดท้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอเคแถวแรกเคแถวแรกมึงก็ยังให้เจมาเออฟาก แม่งหายไปสองพันกลมๆเลยคุณผู้ชม โอ้เหลือเชื่อเหลือเชื่อเหลือเชื่อ เหลือเชื่อมาก หายไปสองพันกลมๆเลยเพื่อน กูเหลือเชื่อจริงว่ะ ไปประเสริฐไปเราคุณผู้ชม ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่หนีแล้วตรงกูไอ้กูไม่ใช่ไม่หนีดิกูไม่อยู่แล้วทรงนี้โอ้โหกูลวนเลยเรื่องกูลวนเลยคุณผู้ชม ไปหมุนมือเอายัดโบไปนี่แหละเอา แก้หน้าหน่อยลูกแก้หน้าหน่อยลูกแก้หน้าหน่อยลูกแก้หน้าหน่อยแก้หน้าหน่อยเขียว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 แถวแรกขอขอขอสวยงามสวยงามคุณผู้ชมแล้วไหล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 ลื่นไหลลื่นไหลลื่นโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่มีใบงามๆมาแล้วชมพูแถวสามมาเลยแล้วมีใบไหลแน่ๆคุณผู้ชมเอาแล้วดิเอาแล้วดิแล้วกูกู้หน้าไงคุณผู้ชมแล้วแอดกู้หน้า แล้วกลับมาหลังจากแหกไปก็กูไม่น่าซื้อเลยนี่โดนกูซะต่อตั้มซัมเบ้ นี่ปฏิ ปฏิเบ็ดร้อยอะเอาดิ เอาดิมาดิ มึงจ่ายกูเอาอ่ะเพื่อน โอเคลูกรักมาเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชมเคแถวแรกเคแถวแรกมาสวยแล้วทองแถวแรกมาเลยมึงจ่ายมาดิมาซะเต็มหน้าเลยข้างหลัง เอาดิ เอาดิ เอาดิต่อเนื่องเลยไหม แค่นั้นแหละ ต่อเนื่องเลยหรือเปล่า โคตรบ้าโคตรอันตรายโคตรฤทธิ์โคตรฤทธิ์โคตรบ้าคูณสามร้อยคุณผู้ชม โอ้โห เจ็ดร้อยเป็นเทสจ้า วันนี้สามร้อยบาทคุณผู้ชมก็จบไปที่หกหมื่นนะครับครึ่งแสนนะคุณผู้ชมนะไม่ธรรมดานะวันนี้นะก็ไหลลื่นเพราะว่า bet หนึ่งร้อยของเรานั่นเองไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันแตกเยอะขนาดนี้ก็ดู bet ซะก่อนนะเพื่อนนะเออดีนะที่มันแตกไม่งั้นกูแหกไปแล้วครับผมโอเคคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไอ้ชายคัมแบ็คไปด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สุดมากคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย จ้า